เขาช้าง อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตกธรรมชาติ อ่าวันนี้ วันนี้จะพาไปเก็บหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่เราเอาไปทำหน่อไม้ปี๊บหรือใส่หน่อไม้ถุงนะคะ ที่เขาไปขายตาม ตามบ้านอะไรเงี้ยแบบว่าที่รถ ในรถอะเคยเห็นไหมรถรถกับข้าวอะที่บอกกับข้าวมาแล้ว นั่นแหละจะพาไปเก็บแบบนั้น นี่ตามนี้นะคะ มีทุกเนี่ย เห็นไหมอันนี้ค่ะ ต้นหน่อไม้แบบหน่อไผ่หน่อไม้ไผ่เห็นหมดเลย นี่แหละ อันนี้ค่ะ เขา อันนี้เขาบานฟ้า อันนี้ชื่อเขา เขาช้าง มาเร็วมาเร็วทางเข้าไปหาหน่อไม้กันเร็ว มามามา เดี๋ยวจะพาแวะไปดูน้ำตกด้วยนะคะ ตรงนี้มีน้ำตก นี่กอไผ่แบบนี้ อันนี้เรียกหน่อไม้ลวกนะคะ ไป อุ้ยน้ำไหลแรงเนี่ย อันนี้มาจากน้ำตกนะคะ น้ำตกเล็กๆตามตามภูเขานะคะ ฝนเพิ่งตกไป หน่อไม้จะมีทุกตั้งแต่เดือนเจ็ดนะคะ ยันกันยาเดือนเจ็ดกรกฎาใช่ไหม กรกฎายัน กรกฎาเนี่ยเริ่มออกแล้ว แล้วก็จะไปสิ้นสุดก็ประมาณเดือนเดือนสิบตุลา
เนี่ยโนฟันเนี่ย
มันมีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงเยอะๆเลยก็เดือน สิงหากันยานะคะ
นู่นก็นอนนู่นน่ะ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไหน
มันนอนมันเล็กนอนใหญ่ครับไปหมดแล้ว
ไหนอะไม่ไม่เห็นเลย
นู่นน่ะ นั่นน่ะนอนเล็กนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหนู่นมองนู้นยังยืนเลย
นั่นน่ะหนาข้างหน้านู้น
นี่
เออน่ะ
เล็กเนี่ย
อือหือเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ
นี่ก็มาเอานอเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยสามนอเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปลึกๆนะ ถ้าลึกๆมันจะเยอะแล้วมันก็จะหน่อไม้ใหญ่ๆ โอ้ยอันนี้เล็กเกินไปนะไม่อยากได้ ต้องต้องเดินเข้าไปข้างในอีกนะคะ จะเจอหน่อไม้ใหญ่ๆ
เนี่ยน้องน้องเจ๊น้องเทียน
จ้า
มาห้าตัว
แม่หักเลย อันนี้เรียกหน่อไม้บินแล้วอ่ะแม่อันนี้ไป ในมือนี้
ใส่นี่ดิใส่ นี่มันนอเล็กเกินไม่ต้องเอาหรอก
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้บินแล้วนะ แล้วก็ตัดทิ้งออกนะคะ แล้วก็ตัดปลายหน่อยนะคะ
ตัดหัว
ตัดหัว นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้ แล้วก็จะได้แบบนี้
พอดีเขามาหาหน่อยใหญ่ไปหมดแล้วบอกงี้
<laughs> เขามาเนาะ
เอาใส่ อ่ะ
เราก็จะมาเจอนะ เจอคนในหมู่บ้านนี่แหละ ตัดเขามาหาหน่อไม้ไป เอ๊ะหน่อใหญ่ๆไปหมดแล้ว แต่ถ้าเราขึ้นยิ่งขึ้นสูง เราก็จะยิ่งได้เยอะนะคะ ไป
เสียงตกมันอยู่ไกลๆอ่ะ
นี่มัน
มีน้ำตกด้วยเหรอ อยู่ตรงไหนน้ำตกอ่ะ
ได้ยินเสียงไหมล่ะ ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ป้าเราเดินตามเสียงไป แล้วตามันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้โหเราไปตรงนู้น ให้ดูค่ะว่าอันนี้เห็ดลวก เห็ดลวกกินได้นะอันนี้กินได้นะคะนี่เอาไปผัดพริกแกงหมูสามชั้นนี่ อร่อยมากจะบอกเลยนี่ เก็บให้ ในป่าหน่อไม้ก็ไม่ได้มีแค่หน่อไม้นะคะ นี่กินได้นะถ้าเจอแบบนี้ในป่าก็กินได้นะ ผัดพริกแกง แล้วก็ผัดน้ำมันหอยกินกับน้ำพริกเผาอะ อร่อยมาก เห็ดลวก ขึ้นมันขึ้นตาม จากกอไผ่เนี่ยนะคะกอไผ่ที่แบบว่าเนี่ยชื้นๆมันก็จะขึ้นแบบนี้ ต้องดูให้เป็นด้วยนะคะว่าเห็ดมันไม่ได้กินทุกชนิดเนี่ยต้องดู อย่าเก็บมั่วนะแต่ว่าเคยกินตอนเด็กอะเข้าป่ามาเก็บไปเยอะมากแล้วก็ไปทำกินถึงได้รู้ว่าต้องทำเมนูอะไร
ต้องตัดจกลงไปก็จะได้อ่อนๆเนี่ย จกลงไปก็จะได้อ่อนๆ เสียงมันกรอบมันมันอ่อน ที่บอกว่ากอเดียวมีหน่อเดียว
เราต้องเดินตามทางขึ้นไปแม่เราจะเจอน้ำตกใหญ่ ไหน อ่ะ แวะดูหน่อไม้ก่อนนะคะก่อนจะขึ้นน้ำตก นี่ เจอหน่อไม้แล้ว ต้องตัดยังไง อืมอืม ไม่ได้โชว์ฝีมือมานานฝีมือ อันนี้นะคะน้ำอันนี้ทางน้ำไหลนะคะมาจากทางมาจากน้ำตก ข้างบนนะคะนี่ น้ำมันขุ่นนะเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ฝนเพิ่งตกไปนะมันก็จะขุ่นๆแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะไหล นี่ค่ะหน่อไม้ที่เราได้ นี่ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำต่อนะคะต้มปอกเกานะคะ แล้วก็นำใส่ถุงนะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันนี่ ไปเจอกันที่บ้าน บรรยากาศรอบๆ หลังจากเราได้ดอกไม้มาแล้วค่ะเราก็มาต้มนะคะ ต้มไว้ประมาณยี่สิบนาทีถ้าน้ำเดือดๆนะคะ แต่ถ้าน้ำไม่เดือดมากก็ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราก็ต้องดูให้มันเหลืองนะคะ เหลืองเสร็จเราก็ตักได้อันนี้เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะนี่ ดูหัว เขาจะกดหัวนะนิ่มๆก็ขึ้นได้แล้วเนี่ย โอ้ยร้อน นี่ตักขึ้นได้แล้วนะคะ เราก็ตักข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อข้างตรงนี้จะได้โดนน้ำ น้ำกระเด็น มีแต่หน่อใหญ่ๆ อันนี้ไม่ได้ตัดไป หน่อใหญ่มากเลยแบบนี้นะคะ เวลาเราเอาไปใส่ถุงจะสวยนะคะ หน่อจะเรียวยาว วันนี้พ่อฟ้ากำลังตักขึ้น ถามว่าร้อนไหมร้อนนะ อืม ไปมาดูตรงนี้ เขากำลังนั่งปอกกัน นี่ก็ใช่ อันนี้ที่เขาไปหาแล้วก็เอามาขาย คนก็นั่งปอก นี่ค่ะหน้าหน่อไม้เขาก็จะนั่งทำกันเนี้ย นี่นะคะ ต้มเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมเอามาปอกนะคะแต่พอแต่พักไว้ก่อนเพราะมันร้อนนะคะนี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเตรียมปอก ควันกำลังขึ้นเลยร้อนนะคะพักไว้ประมาณ อ่ะพักไว้ก่อนอ่ะให้มันหายร้อนสักหน่อยหนึ่งก่อน ค่ะอันนี้เราต้มเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาปอกนะคะปอกเปลือกแล้วก็เกา เกาเพื่อจะไปใส่ถุงอีกทีนะคะ นี่ค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะแล้วก็เกาสองข้อนะคะ อันนี้แก่เกินไปแล้วก็ตัดทิ้ง อันนี้ แล้วเราก็เกา เกาเพื่อให้เวลาเราใส่ถุงมันจะได้ดูสวยนะคะ เกาสองข้อนี้ค่ะ ค่อยๆเกานะ ถ้าปอกก็อย่าให้มันเข้าเนื้อแบบนี้มากค่ะ เวลาเข้าเยอะๆเราจะขายไม่ได้เนื้อนะคะ กิโลมันก็จะลดลงไปอีก นะปอกเสร็จแล้วนะคะก็เอาจะเอามาแช่น้ำแบบนี้ไว้นะคะ นี่ ถ้าเรามีปริมาณมากเราไม่ได้ใส่ถุงนะคะเราก็จะ เอาไปส่งโรงงานทั้งแบบนี้เขาก็จะเอาไปเป็นอัดปี๊บนะคะ นี่ เราทำได้สองแบบนะว่าเราไปส่งส่งโรงงานก็ได้หรือว่าเราจะ อัดใส่ถุงใส่ถุงที่เราจะแบบไปขายเองก็ได้นะคะแต่นี้ ถ้าจำนวนมากๆเยอะๆเลยหลายๆร้อยโลเราก็จะนำไปส่งโรงงานอีกทีนะคะเสร็จแล้วเราก็มา ใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาอากาศออกไล่อากาศออกนะคะแล้วก็ ผูกปากให้แน่นแบบนี้นะคะแล้วก็มาแขวนไว้แบบนี้ ถ้าทำให้สะอาดนะคะมันจะอยู่ได้ปีชนปีนะคะจะไม่เสียนะคะกินได้ทั้งปีเลยทำแบบนี้นะคะ ค่ะ
เคไม่ถึงสองร้อยโลมาละ ไม่ถึง
ฉันมีเขา